ต่อยแม่นะอย่าต่อยแม่แม่สวนนะลูกนะ อีกาญจนา
ค่ะคุณแม่
ไหนผ้าที่กูให้มึงไปซัก
นี่ค่ะคุณแม่
นี่ผ้ากูบอกให้มึงซักจากสีดำให้เป็นสีแดงนี่มึงทำไม่ได้ใช่ไหมอีกาญจนา
แม่จะไปตีเขา แม่เนี่ยชอบความรุนแรงแม่เคยอยู่ในคุกเหรอคะแม่ขา
บ้าที่ไหนแม่ไม่เคยนี่ลูก
อะไรคะคุณแม่
ไป
อะไรเข้าตาเดี๋ยวลูกหนูเคลียร์ให้ค่ะคุณแม่ขา
ดูสิลูกดู
คุณแม่ไหน
อะไรเขียนตาแม่ก็ไม่รู้
โอ๊ยแม่คุณแม่นั่งลงสิคะมองไม่เห็นเลยค่ะ ออกยังคะ
ขยันเสื้อหน่อย ถ้าไม่ได้ลูกหนูแย่เลยลูกแก
เอ้ยขา อะไรคุณแม่
หนู มึงหัวเราะอะไรกูเนี่ยฮะกูได้ทีแล้ว เดี๋ยวเถอะอีเหี้ยเดี๋ยว
อะไร หญิงแม่ อะไรหญิงแม่
เมื่อกี้แม่จะตบอีกาญจนามันเอามือนะบังไม่เห็นอะไรก็
เอาเขาก็ต้องบังเขากลัวเจ็บ
ไม่เห็นอะไรมันแสงอะไรแป๊บๆเข้าที่ตาแม่
แม่เป็นต้อเปล่า
แม่ไม่ได้เป็นต้อเมื่อกี้มันเหมือนมีแหวนมีหัวอะไรใส่
เรื่องของเขาสิแม
กาญจน่า
ค่ะคุณแม่
เมื่อกี้ลูกแม่เห็นอะไรนะมันแวบๆเข้าในลูกตาแม่หนูมีอะไรติดมือมาหรือเปล่านะ
คุณแม่
อะไร
แต่ว่าการจนาซักผ้าไม่ได้นะคะคุณแม่
ซักผ้าไม่เป็นไรเรื่องผ้าแม่ไม่ว่าอะไร
ใครจะทำได้แม่ สีดำไม่เป็นสีแดงอ่ะ
ไม่มีใครทำได้หรอกแต่ว่า
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่อยากรู้ว่า ในนิ้วอะลูก
นี่เหรอคะคุณแม่
โอ๊ยคุณแม่อะไรเข้าตาคุณแม่อีกแล้ว
หายแล้วลูกแม่หายแล้วลูก
เอาหรอคะ
แม่หนูไม่ต้องดูแลแม่ขนาดนั้นก็ได้ลูกหนู พัฒนา
ค่ะคุณแม่
อะไรนะอะไรนะ
แหวนค่ะคุณแม่
ว้าว ว้าวว้าวเย่เย่ แหวนเหรอ ไปได้มาจากไหนอะกาญจนาไปได้มาจากไหนอะ
คือว่าการจนาไปซักผ้าที่ริมทาน ไปเจอเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เขาถูกใจกาญจนาเขาให้ แหวนวงนี้ไว้บอกว่า ถ้าแหวนวงนี้ อยู่ที่กาญจนาอีก7 วันจะมารับกาญจนาไปแต่งงานค่ะคุณแม่
เป็นความจริงนะลูก
ค่ะคุณแม่
ดวงหนูดีนะเนี่ยกาญจนาแต่แม่เกิดมาแม่ไม่เคยเห็นแหวนที่ตาเจอแม่อยากดูนะลูกแม่อยากดูหน่อย
คุณแม่อยากดูเหรอคะ
ให้แม่ดูหน่อย
แต่ว่า แหวนนี้สำคัญกับกาญจนามาก
มันก็ดูแม่ก็ไปดูปุ๊บแม่ก็คืนนะแม่จะเอาไปไหนนะลูก
คุณแม่ดูแล้ว
แม่ก็คืนให้แม่ก็คืนให้ลูก
ได้ค่ะคุณแม่แต่คุณแม่ดูแล้วคุณแม่รีบคืนนะคะ
แม่ดูแป๊ หนึ่งมันก็คืนแล้ว มาถอดยากไหมเดี๋ยวแม่น้ำลายแตกเลย
โอ้โหคุณแม่สวยมากเลยโอ้ยคุณแม่คะสวยจริงๆเลยพี่กาญจนา
ขอบใจจ้าแก้ว
หนู
จ้า
แหวน เอา แหวน อยู่ไหนเอ่ย
ก็คืนเขาไปแล้วไงคะคุณแม่คะ
เฮ้ยใคร
ก็คุณแม่ดูสินะคืนพี่กาญจนา
รู้ดีนะ ไม่ได้คืนทำไมอ่ะ
ก็คุณแม่ของพี่เขาไงแม่ขอเขาดูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ได้ การกาญจนา
ค่ะคุณแม่
เมื่อกี้แม่ยังดูไม่ถนัดหูถนัดตาเลยน้องสาวเองเป็นใจร้อนแย่งแม่ดูแล้วคืนเองไปแม่ยังไม่เห็นเลยขอแม่ดูหน่อยขอแม่ดูหน่อย
คุณแม่ยังไม่เห็นเหรอคะ ได้ค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
คุณแม่ดูแล้วรีบคืนกาญจนานะคะ
โอ้ ยไม่จะเอาไปไหนแล้วของคุณแม่ไม่
คุณแม่ เพชรน้ำงามเลยนะคะหนูไม่เห็นคุณแม่มีแบบนี้เลยอ่ะ
เคยมีแล้วลูกแหวนเพชร
คุณแม่ลองใส่นิ้วลูกหนูสิคะ
บัวพอดีเป๊ะเลย
คุณแม่คะ
หนูมีแหวน
คุณแม่
นะ
ที่หลังใช้โทรศัพท์คุยกันดีกว่าไหมคุณแม่คะ
ทำไมลูก
คือเหมือนน้ำอะไรมัน
แม่เป็นคนมีเอฟ
ในปากแม่เป็นหนองป่ะคุณแม่คะ
ว่าไงล่ะ แม่เวลาพูดมัน accent
ขอบใจมากนะกิ่งแก้ว
ที่หลังจะต้องให้อีกนะ
สาวเราเป็นของ แหวนอยู่ที่ใครคนนั้นที่ต้องเป็นเมียฉันจะต้องเป็นแม่ยายเจ้าสบายเลยหนู
จ๋า
แหวนอยู่ไหนลูก
อยู่ที่พี่เขาไงคะ เอ้า คุณหญิงแม่
หายโง่นะ ไม่ได้คืนทำไม
ก็ของเขาอะ
รู้เลยว่าของมันอ่ะ อยู่เฉยแล้วนะ
ค่ะคุณแม่
การนาแม่ เมื่อกี้แม่ยังดูไม่เสร็จเลยแม่ยังดูว่ามันเม็ดมาจากเอาเพชรอินเตอร์เดียหรือเปล่าแม่ยังดูอยู่
กาญจนาก็ให้คุณแม่ดูตั้งหลายรอบแล้วนี่คะ
ดูนิดเดียวไม่ไรไปแล้วลูกฮะ หัวแม่แล้วลูกฮะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
อยู่ที่นี่ไว้ใจไม่ได้ มานี่สิ
คุณแม่
ลองใส่สิ อุ้ย พอดีเป๊ะเลย ดูไว้นะกำมือไว้นะกำไว้
ไม่คืนเขาเหรอ โอ๊ย โอ๊ย
นึกว่าโดนเข้าไปแล้วไม่เอาแหวนสุก
แม่ แหมมันครับอ่ะ
มันรู้สึกเสียวขนาดนั้นเหรอ แรกๆมันทำอย่างนี้เหรอเดี๋ยวมันก็หลวมไปนะ
เหมือนคุณแม่เหรอคะ
พูดจาอะไร
คุณแม่คะ
มีอะไรก็ไปทำนะลูกนะมีอะไรก็ไปทำเลย
ค่ะแต่ว่า
ไปเลยไปเลยไป
กาญจนา เมื่อคุณแม่ดูแล้วขอแหวนคืนได้ไหมคะคุณแม่คะ
ไปอะไรอ่ะ
แหวนที่คุณแม่ยืมกาญจนาไป
ไป
อยู่เฉยอยู่เฉย
ก็ของเขาอ่ะ เดี๋ยวก่อนถามแม่คำได้ไหม
อะไร
คนพ่อคุณแม่เป็นหมาเหรอคะ
โมโหไงเวลาโมโหเลี้ยงเขี้ยวเลี้ยงฟันไง
คุณแม่
อะไร
คุณแม่ดู
แม่ คุณแม่ใส่ฟันปลอมเลย
เซนโซดายังไม่ได้เข้าหลวมมันก็เลยจะหลวมหลวมหน่อย
คุณแม่เอาแหวนไปดูพอสมควรแล้วกาญจนาขอคืนนะคะคุณแม่คะ
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนที่คุณแม่เอาไปไงคะ
ไหนยังไม่มีเลย ไม่มีนะ
ก็เมื่อกี้นี่ไงคะคุณแม่
อ๋อแหวนเมื่อกี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าว อยู่ที่กิ่งแก้วก็เป็นของกิ่งแก้วไม่ใช่ของมึงกาญจนา
คุณแม่
อะไร
ถ้าคุณแม่ทำแบบนี้ เขาเรียกว่าคนขี้โกงนะคะคุณแม่
อ๋อ นี่มึงว่ากูโกงใช่ไหมงั้นไอ้โกง
แม่ แม่ทำพี่ทำไมอ่ะ
ดาน มึงว่ากูโกง
ก็คืนกันไปสิแม่
ขอแหวนกาญจนาคืนนะคะ
อีกาญจนา อ๋อแหวนนี่มันสำคัญกับมึงมากเลยไอ้กาญจนาน้องขอนิดขอหน่อยมึงให้ไม่ได้ทำไมมึงเป็นคนห่วงพี่ห่วงน้องไอ้กาญจนา
กาญจนาไม่ห่วงแล้วค่ะแต่ว่าแหวนนี่มีความสำคัญกับกาญจนามาก แหวนนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตกาญจนาก็ได้ กาญจนาขอคืนเถอะนะคะคุณแม่
กับกูไม่
แม่ หญิงแม่อย่าตีคนละคืนเข้าไปก็ได้
เฮ้ยทำไม ไม่อยากสุขสบายเหรอฮะ
จ้าจ้า
แม่กำลังปูทางให้หนูสุขสบายหนูเฉยๆนะลูกนะ
แต่มันของเขานะแม่
แม่คะ
อีกาญจนา
กาญจนากราบ คุณแม่
แล้วจะไหว้กู กูไม่ใช่พระ10 นิ้วมึงไปไหว้คนอื่นเถอะไหว้กูไม่มีค่าหรอกเว้ยอีกาญจนา กูจะบอกอะไรให้ แหวนวงนี้ อีก7 วันเจ้าจะมารับให้ไปแต่งตั้งเป็นพระมเหสีภายในเมือง และเรื่องอะไรล่ะกูจะเอามึงไปเป็นเมียเจ้า กูจะต้องให้ลูกสาวกูสุขสบาย ทำไม มึงให้น้องไม่ได้หรือกาญจนา
คุณแม่ แต่แหวนวงนั้นเป็นของกาญจนานะคะ
ของมึงตอนนี้มันอยู่ที่กูมันเป็นของกู มันเป็นของกู
แม่
กาญจนาเจ็บนะคุณแม่
มึงเจ็บเหรอมึงเจ็บเหรออีกาญจนาฮะ
พี่กาญจนา พี่กาญจนาแม่
โอ้ย
แม่พอแล้วค่ะ หญิงพี่กา จนา พี่กาญจนา พี่กาญจนา อุ้ย ตำรวจตำรวจ ตำรวจ แม่ฆ่าคนตาย
นะ
เอาเอเอาเอ
ไปไหนที่ไหนเล่า
แม่พี่กาญจนา
มันง่วง
เหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะลูกนะอย่าเสียงดังไปลูก
แม่
หาต้องมาหอยแหมตีนิดหน่อยทำเป็นตลก นะ
แม่
นี่นะ ต้องใส่ง่วงกันน้องนี่ค่ะดึกๆไม่ยอมหลับยอมนอนอีนะ
อะไรนะพี่เป็นไร
อีนาหลับอีนาหลับอีนาไม่เป็นอะไร
หลับเหรอ
อีนาหลับอีนาหลับ
ถ้าอันนี้แม่ถ้าพี่เขาหลับอ่ะเดี๋ยวหนูร้องเพลงกล่อมเขาดีกว่าเนาะ
ฮะ
ร้องเพลงกล่อมเขา
เดี๋ยว ตายแล้ว
ไหมล่ะ
อีห่าสมออยตีนิดตีหน่อยแกล้งตายเลยเฮีย
ตายแล้ว ผู้ใหญ่บ้านตายอบต แม่เถอะ ลูกหนูกลัว
เดี๋ยวพ่อลูก อีกาญจนามันไม่ตายลูกมันแค่สลบสลายไปเอาอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะอีกาญจนาลงไปทิ้งในถังขยะโน่นและอยู่ทางนี้หนูแต่งเนื้อแต่งตัวรอแม่อีก7 วันเจ้าจะมารับหนูไปแต่งงานลูกนะ
ไม่แม่ หนูทำมันไม่ได้อ่ะ
ทำไม
แม่ขี้โกงอ่ะ แม่ฆ่าเขาอ่ะแล้วแม่อยู่
กิ่งแก้ว
จ๋า
ห้ามฟังแม่ ทุกอย่างที่แม่ทำเพื่อความเป็นใจของเจ้าเท่านั้น ทำไม ถ้าเจอว่าอยากให้แม่โดนจับไปฟ้องเลยตำรวจเอายังไง
เหรอ
ฟังแม่ลูกรักแม่ฟังแม่ลูกนะ
ค่ะ
ไปแต่งเนื้อแต่งตัว
ค่ะคุณแม่
อีนาเสียใจจริงด้วยอีนา